ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมโอสข้าวเพื่อเกมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูจุดแอบในเกม Free Fire เนาะ ก็มีน้องๆนะครับหลายคนอยากให้ผมกลับมาทำแนวจุดแอบอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็มาจัดให้แล้วนะครับผม จุดแรกนะครับผมเป็นเอารถไปแอบในน้ำนะครับ อ่ะขั้นตอนเทคนิคการเอารถไปแอบในน้ำนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าถ้าเราเอารถสปอร์ตนะฮะขับมาแล้วก็ขับลงน้ำอย่างนี้นะครับ มันจะสามารถแอบในน้ำได้นะครับ แต่ว่าต้องให้เราลงรถแล้วกดเป็นคนนั่งนะครับ มันถึงจะไม่ได้ยินเสียงรถเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนขับอยู่มันก็จะได้ยินเสียงรถนะครับ อันนี้มันคือเทคนิคพื้นฐานนะครับในการแอบนะฮะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอ้าวพี่แบบนี้ผมก็ทำไปแล้วมันแปลกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทำนะครับว่าผมจะพามาทำอ่าอะไรนะครับ แล้วมันแปลกยังไงนะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือให้เรานะครับ เอารถตุกๆนะครับ สมมุติว่าเราไม่มีรถสปอร์ต เรามีรถตุกๆนะฮะ เราก็สามารถเอามาแอบในน้ำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะฮะ โอเค ผมขออนุญาตขับรถตุกๆลงไปในน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ หลังจากที่เราขับรถตุกๆลงมาในน้ำนะครับ ให้เรานะฮะว่ายน้ำอ่ากลับไปเข้าในฝั่งนะครับ อันนี้ผมเล่นคนเดียวสองตัวนะครับ เพราะว่าผมจะทำมุมมองให้ดูด้วยนะครับ ว่ามุมมองของศัตรูเห็นมันเป็นยังไงนะฮะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตบังคับตัวบอทอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ คือผมเล่นคนเดียวสองมือถือมันก็อาจจะยากนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตยิงรถทิ้งนะครับผมนี้ให้เรานะครับยิงรถทิ้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราขึ้นไปแอบบนรถอ่าที่มันพังอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าแอบยังไงเนาะ ว่ายน้ำมาเลยนะฮะ แล้วก็ให้เรานะครับ นี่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 แล้วมันจะเข้าไปในรถตุกๆได้นะทุกคน นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่เห็นนะครับ แล้วก็ให้เรานั่งนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ให้เราซูม scope ลงใต้น้ำอย่างนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะบอก เฮ้ยพี่ มันต่างกันยังไง มันน่าจะเห็นนะ อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวบอทมาทำให้ดูนะครับ แล้วเอาตัวผมเป็นมุมมองให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวผมไปอยู่บนฝั่งก่อนนะครับ แล้วเอาตัวบอทมาทำให้ดูเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งปืนให้ตัวบอทผมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเค มา ตัวบอทมา มาเอา มาเอาปืนเลยนะฮะ นี่คุยกับบอทก็รู้เรื่องผม เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัวบอทผมว่ายน้ำไปแล้วก็ไปทำให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถมองเห็นได้จริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวคอยดูนะครับผม นี่นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตบังคับตัวบอทก่อน แล้วก็ซูม scope ลงใต้น้ำนะครับ โอเค นี่เห็นปะมันจะจมลงในน้ำอย่างนี้เลยทุกคน แล้วคือประเด็นคือมันมองไม่เห็นด้วยนะครับ คือมันเนียนจริงทุกคนดูดิ ขนาดกระโดดยังแทบจะไม่เห็นเลยนะ หนีว่ายน้ำไปใกล้ถึงจะเห็นนะครับ โอเคนะครับผม คือมันมันเนียนจริง ถ้าสมมุติว่าเราไม่โดนซูม scope มาทางนี้หรือว่าศัตรูไม่ว่ายน้ำลงมาอย่างเงี้ย จะแทบจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเห็นตัวเราได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปบนเขาให้ดูนะครับ ว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะฮะ โอเค มาเดี๋ยวยิงก่อนปั๊บอืมฟันหัวแตกไปเลยบอท <laughs> นี่เห็นว่าทุกคนดูเดี๋ยวผมซูม scope ให้ดูนะ เห็นปะทุกคนดู อ่ามันแทบจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมทุกคนมันวิเศษไปเลยว้าว <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอ่าจุดแอบต่อไปนะครับ จุดแอบต่อไปนะครับแอบในน้ำนะฮะนี่แอบในน้ำเหมือนกันทุกคนแต่ตรงนี้นะฮะจะอยู่บริเวณหมู่บ้านอ่าริมน้ำนะครับนี่ทุกคนเห็นตรงข้างหน้าผมไหม ข้างหน้าผมนะครับมันสามารถแอบในน้ำได้เหมือนกันนะให้เรานะครับย่องย่องย่องไปนะฮะ นี่ให้เราอยู่ประมาณเนี้ยถ้าเราอ่าวิ่งเลยไปกว่านี้มันจะว่ายน้ำนะครับ นี่นะครับผมอยู่ประมาณนี้ใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับให้เราซูม scope ลงใต้น้ำนะฮะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตซูม scope ให้ดูเนาะนี่นะครับผม เป็นไงทุกคน เทคนิคง่ายๆแอบง่ายๆนะครับสามารถเอามาแอบศัตรูได้จริงเลยนะครับหลายๆคนอาจจะบอกพี่มันแอบได้จริงเหรอเดี๋ยวผมจะเอาตัวบอทมาทำให้ดูอีกนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งตัวบอทแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งปืนให้ตัวบอทก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะยืนดูอยู่ตรงนี้แล้วให้ตัวบอทวิ่งไปแอบให้ดูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแอบได้เนียนแค่ไหนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่ามุมมองของศัตรูนะฮะผมนี่ โอเคมาเดี๋ยวตัวบอททำให้ดูแล้วกันเห็นว่าทุกคนแค่นี้มันก็อาจจะไม่เห็นแล้วนะครับยิ่งเราซูม scope เข้าไปโอ้โหผมบอกเลยว่ามองแทบไม่เห็นนี่ผมซูม scope ไปแล้วนะครับเป็นไง ขนาดมีชื่อขึ้นบอกนะเนี่ยทุกคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าแอบอยู่ตรงนี้ดูดิ เนียนปะ เป็นไงโคตรเนียนโคตรนวลเนียทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนให้ดูนะฮะว่ามันเนียนหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ามันเนียนนะแค่นี้มันก็มองแบบแค่นี้มันไม่มีใครมองเห็นหรอกผมว่า ผมรู้สึกผมผมมั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครหาเราเห็นแน่นอนทุกคน <laughs> แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าอ่าเราไม่แอบในน้ำแน่นอนเพราะว่าเกม Free Fire มันไม่สามารถอ่าดำน้ำได้นะครับหรือว่าแอบในน้ำได้หรือว่ามุดน้ำได้นั่นแหละทุกคน โอเคนะครับผมก็สำหรับจุดแอบจุดนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนแล้วมันจะเนียนแค่ไหนนะฮะผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย จุดแอบจุดต่อไปนะครับแอบในน้ำเวอร์ชันสองนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับจะอยู่บริเวณแถวอ่า เขาเรียกว่าสะพานข้ามไปเกาะแก้วแล้วกันนะฮะ ตรงนี้นะครับตรงที่ตัวบอทผมยืนนะครับมันสามารถแอบได้นะครับโดยการใช้เทคนิคเหมือนกันเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปทำให้ดูก่อนนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปทำให้ดูก่อนแล้วก็ให้ตัวบอททำทีหลังนะครับ โอเคนะครับให้เรานั่งย่องย่องย่องมานะครับประมาณนี้ อ่ะหลังจากนั้นนะครับให้เราซูม scope ลงมาอ่ะใต้น้ำอย่างนี้นะครับโอเคนะครับเทคนิคพวกนี้มันก็จะเป็นเทคนิคแบบ คล้ายๆแบบเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันสามารถแอบได้แบบเนียนนะฮะผมว่ามันเนียนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวบอทมาทำให้ดูเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ตัวบอทผมทำให้ดูเห็นปะ ทุกคนสังเกตว่าผมให้ตัวบอทผมทำให้ดูเห็นปะ มันอยู่ในน้ำโคตรเนียนเห็นปะทุกคนมันเป็นเทคนิคแบบง่ายๆแต่มันสามารถแอบได้แบบเนียนมากอะทุกคนถ้าเราไม่เดินมาใกล้ๆแบบนี้คือเราจะไม่มีทางเห็นได้เลยนะครับว่าศัตรูแอบอยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปบริเวณตรงนี้ให้ดูนะ เห็นปะทุกคนเห็นปะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับขนาดมีชื่อบอกนะเนี่ยทุกคนว่า อ่าเพื่อนเราอยู่ตรงนี้คือมันเนียนจริงนะฮะผม โอเคนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับจุดแอบในน้ำนะครับหลายๆคนอาจจะบอกเอ้ยพี่ทำแต่จุดแอบในน้ำได้เดี๋ยวผมจะแถมจุดแอบอีกจุดหนึ่งให้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นในน้ำเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จุดแอบบนอุโมงค์นะครับอ่าสำหรับจุดแอบนี้นะครับจะอยู่บริเวณโรงเก็บเครื่องบินนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ แอบให้ดูนะครับผม ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับพอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้พากคลิปแนวนี้เลยงงงงวยงวยอยู่นะครับผม ข้างหน้าผมนะครับนี่มันสามารถปีนขึ้นไปได้นะครับปีนขึ้นไปนอนแอบบนนี้ได้เนาะมาเดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนนะครับเทคนิคแรกโอเคนะครับหลังจากนั้นโดดขึ้นได้อย่างนี้นะครับก็ให้เราโดดไปเรื่อยๆเลยนะครับมันสามารถทำได้ทุกอุโมงค์เลยนะครับไม่ใช่ทำได้แค่อุโมงค์นี้อุโมงค์เดียวนะอ่าเดี๋ยวผมจะทำข้างหน้าให้ดูอีกนะฮะนี่ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่ข้างหน้ามันทำยังไงได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมันก็ทำเหมือนกันเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงบริเวณอันแรกๆอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตโดดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมันอาจจะ โดดยากนิดนึงเนาะก็ต้องใช้ทักษะนิดนึงนั่นไงเห็นไหมตกเลยทุกคน <laughs> โอเคนะครับมาเดี๋ยวผมโดดใหม่ โอเคนี่มันก็เราก็โดดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันสามารถนอนแอบแล้วก็แคมป์ได้นะครับตรงนี้เพราะว่ามุมมองของศัตรูมัน มันไม่เห็นหรอกทุกคนเพราะว่ามันเป็นมุมสูงนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้มันต้องใช้รถช่วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเทคนิคนี้ให้เรานะฮะหารถ อ่าจะเป็นคันไหนก็ได้นะครับที่มันสามารถปีนได้เนาะแต่ผมจะเอาเป็นรถทหารละกันเนาะ โอเคนะครับหลังจากนั้นให้เราถอยหลังลงมาถอยหลังอ่าให้เรามาติดกับตรงอุโมงค์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะถอยใหม่ละกันตรงนี้มันอาจจะ <laughs> มันอาจจะถอยไม่ค่อยดีนะครับให้เราถอยมาตรงกลางๆดีกว่าผมว่ามันน่าจะ โอเคกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยมาตรงกลางๆแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าหลังจากนั้นนะครับให้เราปีนหน้ารถนะครับแล้วก็ให้เราไต่ขึ้นไปนะครับหลายๆคนอาจจะคิดภาพออกแล้วแหละครับว่าอ่าปีนขึ้นหน้ารถแล้วก็ไต่รถขึ้นไปบนอุโมงค์อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับแต่ว่าที่ผมลองโดดมานะครับ มันสามารถโดดได้แค่ทางฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับนี่โดดขึ้นหน้ารถอย่างเงี้ยโอเคนะครับหลังจากนั้นก็โดดขึ้นไปเลยนะครับนี่เป็นไงแค่นี้นะครับผมก็จะสามารถนอนแอบศัตรูได้หรือนอนแคมป์ได้นะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปจุดแอบที่ผมเอามาวันนี้นะครับใครอยากให้ผมกลับมาทำคลิปแนวนี้อีกนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยนะครับถ้ามีคนสนใจหรือมีคนดูเยอะผมก็จะกลับมาทำคลิปแนวนี้ให้อีกนะครับโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบาย